สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆจะมาแนะนำ วันนี้พอดีมีคำถามมาว่า ตัวสัญญาณนะครับ ด้านบนขวามือ สัญญาณโทรศัพท์เนี่ย เป็นตัว H นะครับ ซึ่งปกติเนี่ยมันจะเป็น สี่ จี หรือ ห้า จี สี่ จี ก็คือ แอล ที อี นะครับ มีคำถามเข้ามา แล้วถามว่าเกิดจากอะไร แล้วจะเช็คยังไง วิธีเช็คเรื่องสัญญาณโทรศัพท์นะครับ เพื่อนๆ เบื้องต้นเนี่ยเพื่อนๆต้องมาใช้แอปตัวหนึ่งที่เรียกว่า Network Signal Info นะครับ อ่ะ หน้าตา Network Signal Info ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ตรงกราฟนะครับ เพื่อนๆดูตรงกราฟตรงกลางนะครับ มันสลับได้ สลับไปสลับมาได้นะครับ มันจะเป็นตัว H นะครับ ตัว H เนี่ย เอ่อ แอปนี้จะระบุรายละเอียดต่างๆ เช่น Net Operator นะครับ Detect Better Together Network Type นะครับ Network Type เนี่ย เพื่อนๆดูคำว่า Network Type Data จะเป็น เอช เอส ดี พี เอ คือ สาม จี นะครับ ตัว Voice ยู เอ็ม ที เอส ก็ สาม จี นะครับ ก็แสดงว่าตัว H เนี่ยมันคือ สาม จี ส่วนรายละเอียดต่างๆเนี่ยก็จะมีระบุไว้นะครับ เอ่อ วิธีแก้ก็ง่ายๆนะครับ วิธีเช็ค วิธีเช็คเนี่ยให้ดูที่แอปตัวนี้ ตัวแอปตัวนี้จะระบุรายละเอียดที่ชัดเจน เรื่องของกราฟชัดเจนว่า เอ่อ ความเข้มของสัญญาณเป็นไงบ้างนะครับ โอเค วิธีแก้เนี่ย เพื่อนๆมาที่ มาที่การตั้งค่านะครับ เสร็จปั๊บ ไปหาคำว่าการเชื่อมต่อนะครับ เสร็จปุ๊บ ไปหาคำว่าเครือข่ายมือถือนะครับ เครือข่ายมือถือ ด้านล่างเครือข่ายมือถือจะเป็นการใช้ข้อมูล ก็คือการใช้เน็ต พอดีวันนี้มีคำถามเข้ามาว่าจะไปปิดการใช้ข้อมูลเนี่ยจะทำยังไงนะครับ ก็แตะเข้าไปด้านในนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมแตะให้ดูนิดนึงก็แล้วกัน การใช้ข้อมูลนะครับ เสร็จมาดูว่าการใช้ข้อมูลมือถือนะครับ เสร็จปั๊บ ด้านบนขวามีฟันเฟือง แตะไปนะครับ ด้านบนขวานะครับ แตะฟันเฟืองนะครับ มันจะมีข้อความว่าตั้งค่าขีดจำกัดข้อมูล ก็ของผมนี่ปิดอยู่แล้ว ถ้าแตะเปิดก็เปิดนะครับ แตะเปิดก็เปิด คือตัวนี้ถ้าเกิดใครไปเซตไว้เนี่ย มันก็จะมีผลตรงที่ว่าถ้ามันเกินเนี่ย มันก็จะหยุดใช้เน็ตนะครับ คือจะปิดเน็ตเลยอ่ะ บางเครื่องปิดเน็ตเลยนะครับ แต่บางเครื่องก็จะส่งสัญญาณมาเตือนนะครับ โอเค อ่ะ ปิด อันนี้ตอบคำถามเพื่อนๆนะครับ ขออภัยเสียเวลานิดหนึ่งอ่ะ กลับมา เครือข่ายมือถือเพื่อนๆแตะไปนะครับ เสร็จแล้วไปดูคำว่าโหมดเครือข่าย เพื่อนๆจะเห็นเลยว่ามันจะเขียนคำว่า สามจี แสดงว่ามีข้อผิดพลาดบางประเด็นทำให้กลายเป็น สามจี แต่ว่าเอ่อโดยปกติแล้ววิธีแก้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เราไปแตะเป็น สี่จี ห้าจี แล้วแต่ออปชันนะครับ ของผมเนี่ยจะมีแค่ แอล ที อี สามจี สองจี อ่ะผมแตะปุ๊บ ก็จะเปลี่ยนไปเป็นนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนไปเป็น สี่จี นะครับ คือด้านบนก็จะเปลี่ยนเป็น สี่จี โอเค จะกลับมา กลับมาดูที่กราฟนะครับ มาดูที่แอป Network Info คือตัวแอปนี้จะโชว์รายละเอียดค่อนข้างชัดนะครับ ค่อนข้างชัด เพื่อนๆจะเห็นเลยว่าตรงกราฟจะเป็น สี่จี แล้วนะครับ ด้านล่างตรงคำว่า Network Type ก็จะเป็น แอล ที อี สี่จี แอล ที อี สี่จี นะครับ เพราะฉะนั้นเวลามีปัญหาอะไรที่เกี่ยวกับสัญญาณโทรศัพท์ เพื่อนๆมาเปิดแอปตัวนี้ Network Signal Info ก็จะ ก็จะรู้รายละเอียดคร่าวๆว่าจะแก้ปัญหากันยังไงนะครับ โอเคครับ หวังว่าวันนี้เพื่อนๆคงได้เคล็ดลับดีๆในการที่จะแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับ โดยใช้แอปที่ชื่อว่า Network Signal Info โอเคครับ สวัสดีครับ